I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go.
เอาเอากวนตีน เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับผม Kapmuu ไม่ได้กันในเกม Trap Dungeons สอง อี พี ที่ สอง นะครับทุกคนว้าวก็นะคนจาก อี พี ที่แล้วเนี่ยผมก็ได้เล่นเอ่อเล่นไอ้นี่แหละ Trap Dungeons สองนะไปถึงประมาณด่านด่านด่านน้ำนะแล้วเราก็เลิกไปเพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานเลยทีเดียวกว่าจะใช้สมอง สามร้อย ไอ คิว ในการแก้ไขปัญหาความปั่นของเกมนี้ได้นะก็คือมันเป็นเกมที่ค่อนข้างปั่นสุดๆเลยเพราะว่าใครที่เป็นพวกอารมณ์ร้อนง่ายๆก็แนะนำให้อย่าเล่นดีกว่าไม่งั้นคุณอาจจะเขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งได้นะก็ไอ้คำว่า Trap Dungeons สองนี่ผมก็ไปหามาผมนึกว่ามันมีภาคหนึ่งไว้ทุกคนแต่ความจริงแล้วมันไม่ได้มีภาคหนึ่งอะไรเลยมันหมายถึงว่ามันมีสองด่านไอ้ two นี่ก็คือ two มันมีสอง map เออมันมี map Classic กับด่าน New World นะทุกคน New World นี่นึกถึง One Piece เลยนะครับน้องๆโอเคทุกคนถ้าจะเป็นงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าในเกมว่าเขาลงมาและเป็นไอ้เขียว นะเราเปลี่ยนตัวละครใหม่ด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคลนะแล้วเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่รู้สึกปุ่มไม่ค่อยชินยังไงไม่รู้คือคือไอ้ตรงนี้เบาๆเอาแล้วจะเดินทำไมเราโอ้โห เราไม่หัวร้อนง่ายขนาดนั้นเราแค่ เราแค่กำลังทำความเข้าใจกับโทรศัพท์ใหม่ของเราไงเออมันมันไม่ค่อย เออเนี่ยชิวๆทุกคนนะคือผมตรงนี้ผมเล่นแล้วไงเออใครไม่เคยดู อี พี หนึ่งก็ไปดูได้ผมทิ้งลิงก์คลิป อี พี หนึ่งไว้ใต้คลิปนะทุกคนนะเพื่อนหลังจากนี้ก็ประมาณนี้วูฮึบ อะจึ๊บอ่าฮ่าฮ่าชิวๆครับแล้วก็พี่พี่ฮึบลงมาฮึบฮึบโอ้โหอ่าเฮ้ยไอ้ลูกเหลืองนี่มันทุเรศเหรอปล่อยลูกเดียวพอโอเคไหมปึ๊บปึ๊บแล้วก็ลงโอเคจบก็ได้หลบง่ายๆรู้สึก เออเอาเอาเอามึงเด้งจุดเดียวงี้ไม่ได้นะไอ้ชายเอาไอ้ชายเฮ้ยไอ้ชายมันหวาดเสียวไอ้ชายฮึบ หวาดเสียวฮึบอ่านี่ถึงถึงด่านนี้เนี่ยผมจำได้ผมเล่นถึงด่านนี้แหละโอ้ฮึบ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 ไงต่อไงต่อเออหายใจไม่ได้นี่หว่าเอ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 าขึ้นขึ้นหายใจอ่าไม่มีอากาศเอาเฮ้ยขึ้นขึ้นดิตายแม่งเอ้ยทุกคนผมผมรู้แล้วรู้แล้วโอเคงั้นไปปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บยึกยึกยักยักขึ้นทางนี้ปึ๊บไปทางนี้ปึ๊บปึ๊บ ไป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 ดีว่าเร็ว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 ฮึบเรือดำน้ำโอ้ผมในที่สุดผมก็รู้ประโยชน์ของเรือดำน้ำแหละฮึบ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  เอาเอาอะไรอ่ะโอ้โหเกินเฮ้ยเกินเกินหนูเลือดคุยคุยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวจริงหัวใจจะวาย เอา เอาอะไรตายได้ไงเอา โดนอะไรวะจุบจุบลงลงเอาเอา ตายเลยอ้าวตัวบักไปแล้วเอาเอาบักไปแล้วเอาตายได้เริ่มเกมใหม่หมดอ่ะเอา โอ้โหบักเลยเหรอมันหัวร้อนจนโทรศัพท์เลยหรือไงวะ ฮึบฮึบฮึบ เอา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  เอาโดดไม่ถึงเอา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  อย่าเหลี่ยม โอเคไม่ดีต่อสุขภาพจิตอย่าหาเล่น ฮึบ ฮึบจึ๊บฮึบอืมนะตะเกียก ของแท้ฮึบฮึบของแท้นะเมื่อวันปึ๊บปึ๊บหลบอืมกลมตกกลมกลมมานี่หน่อยพี่แจอู ทึบ จึ๊บเอ้า แม่งเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะจึ๊บมา ปุ๊บมาสวัสดีพี่โอ้ ปุ๊บ อืมอืมอืม ฮึบนี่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 ของแท้อืมลงมามาเลยของแท้ของแท้เฮ้ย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 อย่าไล่อย่างนั้นมันมันหวาดเสียวเว้ยหวาดเสียวนะเอาอีกแล้วมันเอางี้อีกแล้วมันเอางี้อีกแล้วจะไปยังไงก่อนเอาไอ้ชายอย่าหาทำฮึบโอเคได้ อะไรน่ะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยเอาเอามาถึงด่านนี้ได้ไงเอา เอาฮึบอ่า เอาได้ไงหายใจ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  หายใจ หายใจ เอาอ่า เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้เอ้า หายใจ เอ้า อะไรวะ ทุกคนเกิดอะไรขึ้น งงหมดแล้วฮัลโหล แล้วด่านแล้วด่านที่ผมต้องขี่เรือดำน้ำหายไปไหนแล้วอะ มันบั๊กเหรอ ไม่ต้องขี่เรือดำน้ำแล้วเหรอ เออเอาเอาลืมลืมโอเคฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบนิ่งเดจี ฮึบ มาดิ มาดิโว้โย่ โย่ ฮึบ ฮึบมารอดเดเจี๊ยก ของแท้นัมเบอร์วันไทยแลนด์ฮึบครับเอาไอ้ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบแล้ว แล้วกูจะเดินไปหาลูกมันทำหาอะไรวะเนี่ย มันล็อกหัวมันล็อก เกมมันล็อก ไม่อยากให้ป่ารู้นี่ไงนี่เอาไปกินถอยมาห่างๆอย่าอย่ามาใกล้เราเราไม่ชอบนายเพื่อนโอ้โว้โว้เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะลูกเนี้ยอึ๊บ อึ๊บอืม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  วันนี้เอาก็ได้อย่างงี้นะไงเอา เอาเอาเมื่อกี้หลบได้แล้วเอาเอาตายนะนี่เอาเอาเอา จะลงทำไมเนี่ยโอ้ก็ว่ายไปดีขึ้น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 แล้วก็ลงลงขึ้นขึ้นเอาเฮ้ยไอ้ชายเอ้ยเอาไอ้ชายนี่กวนตีนเหรอ เฮ้ยทุกคนมันต้องเริ่มใหม่อีกแล้วมันจบไวมากเลยเมื่อกี้ไม่ทันได้คิดอะไรเลยมันไวมันไวเกินไปแล้วไม่ชอบ เอาแล้วจะเดินหน้าทำไมทำไมไม่กระโดดนะฮะเราอะฮะอย่าเออ เอออย่างนี้อย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเอาโดดดีกดแล้วไม่ติดเหรอปุ่มอ่ะอย่าให้มันมากดิ เอออย่างนี้ปึ๊บปึ๊บนี่เออเดเจี๊ยกของแท้ ไม่ได้กินพี่หรอกลูกก้อนหินโง่ๆ อืมมาเดี๋ยวพี่เบิ้มเลยจึ๊บ เริ่มมาทับผมหน่อยจึ๊บ จึ๊บอืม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 ปิ้วลงปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บชึบชึบปั๊บชึบอย่าล็อกอย่าล็อกอย่าล็อกผมพี่พี่รู้ว่าพี่เป็นลูกครึ่งเอาเอา โอ้โหสุดยอด ยอดถึงเกมดี เกมดี อย่าล็อกนี่มันล็อกกันดูดิเดินหนีขนาดนั้นมันยังกิ้งไปหา เยี่ยม เยี่ยมไปเลยว้าว เกมดีนะเมื่อวันโอ้โหอย่าล็อกอย่าล็อกอย่าใจเย็นโอ้ลงมาล่างล่าง โอ้
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you, and the search is a mystery.
เอากวนตี มันกวนว่ะมันเอาว่ะทุกคนมันเล่นมันเล่นผมแล้วว่ะเฮ้ยเกมแม่งโคตรดีเลยเอาอ้าไอ้ชายอ้ามึงเล่นงี้เหรออ้า กูเหลือหนึ่งชีวิตแล้วนะอ้าปุ๊บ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 ขึ้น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 โอ้ย หายใจไม่ทันทุกคน <coughs> ไม่หัวเราะหรอก เราเริ่มต้นใหม่ได้ทุกเมื่อเราเราเป็นเราเป็นคนดี ลืมลืมลืมเลยลืมลืมไปแล้ว เราต้องมีชีวิตเยอะๆไปมากพอที่จะไปเล่นด่านอันนั้นให้ได้เรายังไม่บรรลุถ้าเราบรรลุเราจะรอดง่ายๆเลยเว้ยทุกคนเข้าใจไหมเออเราต้องบรรลุให้ได้มันก็แค่ด่านด่านอะไรก็ไม่รู้โง่ๆตามลูกพี่หินไปเลยพี่ลูกพี่หินมาเราเลยพี่ต้องช่วยผมนะพี่เบิ้ม ปุ่มวี่ มาแล้ววี่ ปิ้ว ลงมาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไปเลยเอ้ยเอ้ยอย่าล็อกอย่าล็อกเฮ้ยเฮ้ยมันล็อกมันล็อกเจียมเจียมช่วยผมด้วยเจียมเจียมเฮ้ยเจียมผมรอดแล้วอืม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 ไปแล้วรอดแล้วยัง ยังจบก็ยังมันนี่จง เอาเอาอย่าหยุดเลยอย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยมปุ๊บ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  บินไปซี่บินคอยขึ้นฟ้าเลย เอาเอาอย่าลงเร็วอย่าลงเร็วเกมอย่าลงเร็วสิฮึบเอาเอาเอาเหลี่ยม อืมอืมมันจะมันจะเล่นเราไว้ทุกคนอ่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บจำได้ เอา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 เหลี่ยมเอาเอาเหลี่ยมเอาเอาเอา อย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยมเอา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 ฮึบฮึบฮึบ อืมอืม ไปดิปึ๊บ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 ลงเฮ้ยเมื่อกี้เกือบรอดแล้วดูดิดูดิ ใช่ไหม ใช่เรื่องเปล่า อืมอยากเห็นหน้าจริงๆเลยแม่ง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ ฮึบ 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 ปกติไม่ค่อยชอบเล่นเกมแล้วแหกปากแบบนี้ <laughs> แต่สำหรับเกมนี้ถือว่าเป็นกรณีพิเศษนะทุกคนนะถึงเหมือนจะแบบ เฮ้ยมันไม่ไหวจริงๆฮึบ มา มา พี่พร้อมเสมอพร้อมทุกเมื่อเมื่อเธอใจถึงอย่าล็อกอย่าล็อกอย่าล็อกขอร้องจีเอ้ามันล็อกกับ จี เอ็ม แก้ระบบด่วนเอาเอาขึ้นไม่ได้เอาไม่ถึงเอา เอามาแล้วถึงแล้ว โอเคเอา เอามันกวนตีนเหรอ มันกวนตีนเหรอทุกคนดูดิ เอา กูจะไปยังไง เฮ้ยมันล็อกอ่ะ ปิ้ว หลบหลบอย่าอย่าอย่าล็อกผมอย่ายุ่งกับผมได้ไหมขอร้องนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละเออไปเอาเอาเอา ดูมันทำดีทุกคนใครว่าไม่ล็อกเอาปากกามาวงแม่ชายเอ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่าอย่ามาตรงนี้อย่ามา กูจะเดินไปทำไมอ่ะอันนี้อันนี้ผมผิดโอเคอันนี้รู้เรื่อง ไปดิเออปิ้วอย่าอย่ามานะ เฮ้ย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 มันมันรู้สึกมันมุมเด้งนี่เราโชคดีดีเนาะน่าไปทำบุญ น่าไปทำบุญจริงๆเลยอ่ะ เออสองลูกไปช่วยกันดูช่วยกันเดี๋ยวหลบเดี๋ยวมันถิกรู้เจี๊ยกเจี๊ยกซ้ายเจี๊ยกขวา โอ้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 มึงยังจะร้องโอ้โหกูอีกเนาะที่โดดเด้งมีเยอะแยะ แม่งก็ยังจะโดนผมเอาเอาเอา อืม มา เลยพร้อมทุกเมื่อเดิมพันเดิมพัน เดิมพันกับยุคสมัยใหม่ ช้าเหลือเกินลูกบอลโง่ๆนี่แม่ง เออไปละบ๊ายบายลูกพี่ผมไปละ อ๋ออย่าล็อกนะอย่าล็อกนะอย่าหาทำนะอย่าหาทำนะ เอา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 กวนตี เหลือหนึ่งชีวิตกูจะไปรอดไหมเนี่ยถ้ารอดนี่ผมไม่ตบหัวทิ่มเลยนะเอา จะร้องไห้ ไม่เคยเล่นเกมอะไรแล้วมันเออทารุณกรรมชีวิตเท่านี้เลยแม่งโคตรบั่นทอนชีวิตเลยทุกคน ใครคิดตรงคิดตั้นอย่าเล่น ทุกคนอาจจะอยากฆ่าตัวตายวันนี้เลยก็ได้มันเยี่ยมมากมันเป็นเกมที่เยี่ยมมากนะประชดนะ เอออืมไม่ได้กินหรอก เลือดผมต้องเหลือสิบขีดเท่านั้นถึงผมจะไปรอดด่านนั้นได้ผมยังไม่บรรลุ อึบ อืม ชิวๆวะ ปิวปิว สองลูกเลยสองลูกเลยไปเอา มันล็อกอะ ปิ้ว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 ใส่ลูกไงอืมทำลายล้างรอดไม่รอดก็ให้มันรู้ไปเลยว่าตายฮึบ อย่าอย่าเอา ไม่เนี่ย ว้าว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 หวัดเสียวมากฮึบ ฮึบวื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 บดำน้ำดิเอา มึงบักตายหาในนั้นไปแล้วได้ชายเอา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 ตายเอา เอาเอามึงหลอนเหรอ อ๋อตายก่อนโอเคไม่เป็นไรถือว่าช้าไปเมื่อกี้ อืม ขึ้นดิไปดิไปดิโอ้โอ้ลูกลูก เอาลงขึ้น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 เออปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บขึ้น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 หายใจแล้วก็ลงลงลงเร็วเร็วฮึบฮึบพับพับอ่าโอเคประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บลงลงก่อนขึ้นขึ้นขึ้นหายใจหายใจลงเร็วเร็วปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บถึงนั้นประมาณนี้เออลงก่อนเอ้ยขึ้นไปไวลงลงปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้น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 ลงลงปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บเฮ้ย มึงนึกทำไม่ถูกอะไรวะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บไอ้ชายนี่ก็กดเดินแล้วนะ จีเตี่ยทำไงครับ พ่อ พ่อแล้วนะพ่อแล้วหนึ่ง ไปดีไปดี เอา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  เอา แล้วมึงจะลงทำไมเล่า อยู่ เอ้ย เอ้ยหูแดงแล้วกดจนหูแดงแล้วไงโกรธโกรธมากรู้สึกไม่ไม่ได้หัวร้อนแต่โกรธมากรู้สึกโกรธเกมนี้ ทำไมต้องทำสร้างไม้เพื่อแบบนี้ฮะต้องการอะไรจากสังคมวะ ฮะ อืม โอเค เข้าใจ โอเคชิวๆมา ชินแล้วเราบรรลุด่านไหนเราก็จะชิวๆด่านนั้นนะดูดิเราจะบรรลุเร็วขนาดไหนกันเชียววะ ฮะ ปิ้วปิ้วโอเคลงสองลูกอึบอึบอย่ามาล็อกอย่าล็อกฉันอย่าล็อกฉันฉันไม่ได้ทำอะไรผิดฉันไม่ได้ทำอะไรผิดอย่ามาล็อกฉันโอเคปุ๊บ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 เลือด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 เยอะมากเลือดเยอะมากรู้สึกเลือดเยอะรู้สึกเลือดแข็งแกร่งแข็งแกร่งแข็งแกร่งเราเลือดเยอะเราแข็งแกร่งเราไม่กลัวเอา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 เลือดเยอะแข็งแกร่งไม่กลัวแล้วมันลงไวจังวะทุกคนเฮ้ยเกินไปแล้ว เนี่ยทีอย่างงี้มึงช้าเอาเอาเนี่ยมึงจะลงไวทำไมกูกดไปทีเดียวเองเอา เออ เอาเอา เอาเอา ไอ้นี่เหลี่ยมเหรอ เฮ้ยเกินไปเลี้ยวกูกดจนกูรัวจะอะไรแล้วมึงก็ยังไม่ให้กูรอด ป้าป่ามึงนะเออไม่รู้จะด่าคำหยาบมาคำหยาบแล้วเด็กดูแม่งเล่น New World แม่งเลยอะไรไม่รู้ หัวร้อนไม่เล่นแล้ว เออ New World มียังไงมันยากไงวะด่านนี้ปึ๊บ อ่าตายโอเคเข้าใจ ปึ๊บ อืมแล้วลงไปข้างล่างกันเลยล่ะ โอเคมีหนามหมด อันไหนไม่มีหนามบ้างวะเนี่ย ผมคิดว่าต้องเป็นอันนั้นนะมันดูเหยียบยากสุดแล้ว เอ๊ What the hell อันนี้คืองงมากคือมันทำยังไงถึงมันจะรอดวะฮะมึงมึงไปอีหยังวะฮะปุ๊บปุ๊บอ่า จุ๊บจุ๊บจ้าฮึบปุ๊บปุ๊บบ้าปุ๊บรอดรอดโดดโดดมั่วๆเอ้ยยังไงเราโอ้ อ่า อ่าฮึบ ฮึบอ่า โอเครูตรงกลางฮึบ หลังจากนั้นก็ ฮึบ ฮึบโอ้โอ้ ฮึบ ฮึบอู้ ง่ายๆ อู้อู้อู้ฮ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 ู้ ฮู้ ฮู้ เลือไอ้ไส้กรอก อ้า ไอ้เหี้ยนี่ อ้า หัวร้อน แบกทุกคนไม่เคยเจอเกมไหนในโลกใบนี้หัวร้อนขนาดนี้มาก่อน เอาเอาเอา เอาตัวละครหายเอาเอาบักอีกแล้ว เฮ้ย มา อย่างน้อยให้พี่ ได้พังงาด ปึ๊บพระเจ้าโจ้ ฮ่า ฮ่า ฮูสแนก ถ้าเราไม่เหยียบก็ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรได้ไงอะตายเลย ทำไมอ่ะ ทำไมวะ ทำไมกันนะ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจมึงเลยมึงทำไปเพื่ออะไรไว้ชาย อืมลืมไปแล้วเล่นยังไงวะเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเล่นยังไงวะทุกคน โอเค เราต้องใช้สมองสามร้อยคิวของเราเราต้องจำให้ได้ว่าเมื่อกี้เราเล่นแบบไหนถึงเราผ่านไปได้เราโดดตรงกลางอ่ะตรงกลางสิวะ คือ อ๋อ อ๋อแบบนี้นี่เองพี่ก็โง่มาตั้งนานเอาแล้วจะโดดไปชนหนามทำบ้าอะไรไว้ชายไอ้เขียวนี่แม่งโง่จริงๆแล้วเนาะ ก็กูนี่แหละฮึบ ฮึบน่ะชิวๆ ฮึบนี่ เอาไม่เอาตายฮึบฮึบเอาเอาเอา ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบเสียวหัวเสียวหัวเสียวหัวหวาดเสียว เอ้ โย อืม โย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  ไม่กล้าไป เดี๋ยวฮึบ มันไม่ได้อ่ะ นั่นแหละฮึบเอา อะไรวะเมื่อกี้อะไรตกจากท้องฟ้า อุ้ยเมื่อกี้จะรอดแล้วเอ้ยเข้าใจเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ฮึบ อ๋อห้ามห้ามทดลองห้าม test โดดห้าม test โดดเราต้องโดดเลย เราต้องเชื่อใจด่านนี้มันจะเอามันเทเราเอา เจ็บกว่าการโดนด่านเทก็คือโดนผู้หญิงเทอ่ายอดเยี่ยมไปเลย ว้าว ว้าว ไอ้เหยียบปุ่ม เออแล้วแล้วกูจะไปยังไง กูจะไปยังไง บ้าปะเนี่ย โอเค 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 เอา เอา จะไปยังไงวะไม่เข้าใจงั้นเราไปเล่น New World เนี่ย New World New World คือที่ที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้วนะทุกคนนะเราคิดว่ามันมันดูหัวร้อนน้อยกว่าด่านนั้นหรือผมคิดไปเองไม่รู้ อืมฮึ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  ไปเลยลูกชายฮึบ ฮึบ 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 up and down up and down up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  down อ่า วี วี วีฮึบอ่า วีฮึบ วีฮึบวีฮึบ อ่าโอเคไม่เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ปึ๊บยึบ ยึบยึบเออวีฮึบมาสุดยอด โอเคเรามีตรงนี้อีกปึ๊บ อืม อืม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  อืม อืมอืมอ๋อ แบบนี้นี่เองมันจะหมุนไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเราลงไปปึ๊บ อืมเราต้องโดดไปตรงกลาง เราต้องคำนวณเองเหรอ บ้าปะเนี่ยชายเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันกลับมาตรงนี้ก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอมันเริ่มขึ้นไปแถวตรงนู้นปุ๊บผมต้องกดกระโดดมาตรงกลางก่อนแล้วก็คำนวณนับในใจ อ๋อโอเคปิ๊บ ปิ๊บปิ๊บอืมอืม อืมตืบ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 โดดฮึบ โดดมาตรงนี้หลังจากนั้นก็ <laughs> ยากมากฮึบ ฮึบฮึบโดดฮึบ ตายเลย โอ้ไม่เห็นโดนตรงกลางเลยวะ เฮ้ยยากนะเนี่ยด่านเนี่ยไม่ใช่หมูหมูมาหมา หมูมาหมามีหมีอย่าหาทำ โอ้โหมันไม่โดนตรงกลางอ่ะทุกคนตรงกลางมันอยู่ตรงนี้จำไว้อืมโฟกัส เราจะโฟกัสไว้จุดจุดเดียวเราใช้สายตาจดจำดีๆของเราวะฮึบโอ เคเราจะไงต่อเราต้องรอมันหมุนมาตรงนี้ แล้วเราก็ขึ้นไปแล้วเราก็ปึ๊บมาโดนโอเค เข้าใจแล้ว ไอ้ชายมันแดกพี่หรอกฮึบโอ้โหมันไม่ถึงอ่ะ แม่งเอ้ยล่วงเลยกู เหลือสองชีวิตนะเราต้องให้เฟี้ยวที่สุดอย่างน้อยให้มันผ่านสักด่านนี้ก็ได้เราจะปิดคลิปอย่างสวยงามได้สวยงามพระรามแปด <laughs> การคำนวณอะไรกันเทคนิคเทคนิคอะไรกัน วิบวับวิบวับ เอาทุกคนเป็นไงกันบ้างนะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยสำหรับเกมเอ่อ Trap เอ่อ Dungeon ทู ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย